สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Mango ในเกม Blox Fruits กับคอนเทนต์เล่น Blox Fruits Level 1ถึง Level 500 กันนะครับ แล้วเพื่อไม่ให้เกิดการเสียเวลา แล้วก็ไปเริ่มกันเลย เริ่มเกมมาผมก็มีเงินแค่100แล้วผมก็ไปรับ quest ต่อ รับ quest เสร็จก็ไปตีมอน กระดิกนิ้วไปมามอนก็ใกล้ตายแล้วครับเนี่ย ดูสิครับ โอ้โห มอนเกาะแรกนี่ โอ้โห เลือดน้อยมากเลยครับเนี่ย ตีไปเรื่อยๆครับ ฝูงที่1ผ่านไป ฝูงที่2ก็ตามมาครับ ก็ชะตากรรมมันก็คงไม่ต่างกับฝูงที่1แล้วครับ ผมก็กระดิกนิ้วไปมาเหมือนเดิมครับ มันก็ตาย ผมก็ farm ไปเรื่อยๆจนผม Level 10ผมก็เลยไปขอเรือกับชายชุดแดงคนหนึ่งนะครับ ขอเรือเขาฟรีครับ ช่วงนี้ยังไม่มีเงิน มีแค่ 2,000 กว่าบาททั้งตัว ผมก็พอผมกระโดดขึ้นเรือ ผมก็มุ่งตรงไปที่เกาะ jungle กันเลย พอไปถึงเกาะ jungle ผมก็รีบกระโดดออกจากเรือ แล้วก็รีบวิ่งไปที่จุดรับ quest ผมก็ไปรับ quest กับคุณลุงใส่หมวกฟางคนหนึ่งนะครับเนี่ย โคตรหล่อเลย ผมอยากได้บ้าง ไปตีลิงตัวแรกผ่านไป ลิงตัวที่2ตัวที่3มันรอผมอยู่ ผมก็เลยไปทักทายมันหน่อยละกัน ผมก็ไปเล่นน้ำกับมัน แต่ไม่รู้ทำไมว่ามันอยู่ดีๆมันก็จมน้ำไป อีกตัวนึงก็เหมือนกันครับ สงสัยผมเล่นแรงเกินไป ตัวที่5กับตัวที่6ชะตากรรมมันก็เหมือนตัวที่2กับตัวที่3นะครับ พอผมกระพริบตามาอีกทีผมก็ Level 17แล้ว ผมก็เลยไปรับ quest ที่ลุงหมวกฟางคนเดิม แต่ครั้งนี้รับ quest เปลี่ยนไป รับ quest กอริลลา พอมาถึงเกาะกอริลลาเสร็จผมก็ไปกระดิกนิ้วสักแป๊บหนึ่ง ผมก็นั่ง farm ไปเรื่อยๆนะครับ จนผม Level 31มันเร็วมากเลยนะครับ แต่ผมตัดมาดูแบบ very เร็ว พอผมมาถึงเกาะบาร์กี้ ไม่ทันไรผมก็รีบพุ่งไปเก็บกล่องสมบัติ กล่องหรือหีบกันแน่ ผมก็ไม่รู้ ผมเรียกกล่องละกัน เรียกง่ายดี พอผมเก็บกล่องเสร็จผมก็มารับ quest เหมือนเดิม รับ quest เสร็จผมก็ไปหาเรื่องชาวบ้านนิดหน่อย แต่เขาไม่ได้เปิดโหมด PVP ก็หาเรื่องไม่ได้นะ เห็นเขามาช่วยตีผม ผมก็ขอบคุณเขาด้วยการปล่อย skill Z ใส่เขา แต่เขาไม่เป็นไรหรอก พอมาถึงตัวสุดท้ายผมก็เห็นพ่อค้าเขากำลังจัดของอยู่ ผมก็เลยไปช่วยเขาจัดของ ไม่รู้ทำไมเขาก็หายไปเลย ผมก็กระพริบตาเหมือนเดิมครับ Level 40 แล้ว โอ้โห ก็ไปรับ quest แล้วก็มาตีกับ ผู้ชายถือกิ่งไม้มีหนามนะครับเนี่ย น่าจะเรียกว่ากิ่งไม้นะ ตีไปตีมาผมก็ตายครั้งแรกครับ ครั้งแรกของเกมนะครับเนี่ย โอ้โห เสร็จผมก็รีบวาร์ปมาที่ หลังสวน ของเกาะ ผมก็ทำ quest ไปเรื่อยๆครับ แบบชิวๆนะครับ กระดิกนิ้วไปมาเหมือนเดิม ผมก็ตีไปเรื่อยๆ จน quest สำเร็จไปแล้ว จนผมก็นั่งตาแข็งจนถึง Level 57 ผมก็เลยมารับ quest บาร์กี้ ผมก็หาบาร์กี้ไม่เจอแล้วผมก็เหลือบตาไปเห็นบาร์กี้มันกำลังดมกำแพงบ้านอยู่ ผมก็ไม่รู้ทำไมว่าทำไมมันถึงดม ผมก็ ต่อยกับมันสักพักหนึ่ง มันมากครับ หลังจากผมตีกับมันตั้งหลายครั้งและตายไปหลายครั้งด้วย อันนี้คือการตายครั้งที่2ในชีวิตของผมนะครับ ไม่ใช่ชีวิตจริงนะ ชีวิตในเกม Blox Fruits ตุ่ม แล้วผมก็โดนมันสะบัดดาบซาสติกใส่ แล้วเห็นมันนอนลงไปกับพื้นผมก็ไม่รู้ทำไมนะครับ ผมก็เลยไปรีบต่อยมันฉวยโอกาส จนมันใกล้ตาย ผมก็เลย ใช้สเต็ป ตีและดัช สเต็ปนี้ใช้ดีมาก โอ้เรียบร้อยฮะ boss ตายไปที่เรียบร้อย ได้เวลาไปเกาะทะเลทรายกัน ผมก็ขึ้นเรือของผมเป็นเรือ เดิม พอผมมาใกล้ถึงเกาะทะเลทรายผมก็นั่งมองหน้าตาอันหล่อเหลาของผมสักพักหนึ่ง พอมาถึงเกาะเสร็จแล้วผมก็รีบ พุ่งไปรับ quest เลย รับ quest เรียบร้อยก็ไปช่วยชาวบ้านเขา ตีมอนกัน และผมก็โดนผลอะไรไม่รู้ ฆ่าผมตาย น่าจะเป็นผมโมจิตื่น ผมก็ตีมอนไปเรื่อยๆนะครับ แบบง่ายๆเนาะ และตัวสุดท้ายก็เป็นมอนหลังบ้านของใครบางคนก็ไม่รู้ ผมก็นั่ง farm ไปเรื่อยๆแบบ กระพริบตาก็ Level 76 แล้ว ก็มารับ quest แล้วก็มาตีที่เกาะข้างๆต่อ ตอนนี้เริ่ม farm ยากเลยนะครับ Level เริ่ม แบบ ค่อยๆเลื่อนแบบ จากตอนแรก Level farm ได้ดีมากแบบเร็วมาก แต่ตอนนี้แหละ ความชิบหายเริ่มมาเยือน โอ้โห และช็อตนี้คือการตายครั้งที่3ของผม ซึ่งมันเป็นการตายที่แบบ ทรมานมาก เพราะมอนที่ผมตีมัน เลือดมันเหลืออีก แค่ต่อยครั้งเดียวมันก็จะตายแล้วดูสิครับ เลือดมันแบบ แล้วผมก็ต้องไปกลับไปรับ quest ใหม่ โอ้โห ผมกระพริบตามาอีกทีเหมือนเดิมครับ กระพริบตาอีกแล้ว ก็ Level 90 ได้เวลาไปเกาะหิมะกันเลย ทีนี้ผมมาซื้อมาขอเรือจากคุณลุงใส่เสื้อสีขาวนะครับ แล้วเราก็รีบพุ่งไปที่เกาะหิมะ ขอดูหน้าตัวเองอีกสักแป๊บหนึ่ง สุดหล่อเหลาของเรา พอมาถึงรอเลยครับ เซตสปอนเนี่ยครับ เดี๋ยวผมตาย ยุ่งเลย ทักทายด้วยการสะบัดหน้าไปทีหนึ่ง แล้วก็ รับ quest นี้มันต่อวัฏจักรของบอก ในเกมจริงนี่ผมใช้เวลาเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะปาไปชั่วโมงกว่าแล้ว ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็สะบัดมือไปมาอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ จนใกล้ตายแล้วครับ หมายถึงผมนี่แหละใกล้ตาย โอ้โห สุดยอด เลือดผมนี่ แดงทั้งคู่นะครับ กับ monster กับผมนี่ ผมไม่อยากตาย ผมก็เลยใช้สเต็ปตีลัดๆเหมือนเดิม โอ้โห ตอนนี้ผมมีเงินแสนกว่า จากมีเงิน100เร็วมากเลยนะ ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ผมรวยไปละ ผมก็มาซื้อฮาคิเกาะสกายจัมป์มาเลินกันนะครับ มาเลิน ก็ซื้อไป ส่วนแฟลชสเต็ปผมยังไม่มีเงินซื้อนะ มัน ราคามันน่าจะแสนกว่า ผมก็ farm ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง Level 101 เงินผมก็ มีเงินพอที่จะซื้อ Flash Step แล้วผมก็เลยมาซื้อเลย ตัวนี้มันจำเป็นมากเลยนะครับ เอาไว้หนีมอน เอาไว้ทำอะไรได้เลย ทุกอย่างเลย ผมก็ <coughs> farm ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็มาตีเยติต่อ เยตินี่มันมี skill ท่าคล้ายๆ boss ลิงเลยนะ ดูสิ โอ้โห ดูสิ ใกล้ตายแล้วครับ ใกล้ตาย damage มันน้อยเนาะ น่ะ มันน้อยมากเลย โอ้โห ปล่อย skill ก็ว่าวอีก โอ้โห ทำไมเยติเป็นอย่างเงี้ย มันควรจะโหดกว่าลิงไม่ใช่เหรอ เฮ้ เอา เอ๊ะ เอ๊ะ ผมไม่มีอะไรครับ นี่ผมพลาดเองนะ ขอโทษด้วย ขอถอนคำพูดแป๊บ <laughs> โอเค ขอโทษนะ บ๊ายบาย เรียบร้อยครับ เยติตายเป็นที่เรียบร้อย หลับตาและลืมตามาอีกทีก็ Level 120 ไปที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมก็ใช้เวลาไปสักประมาณ 2 ชั่วโมงแล้ว ก็เหมือนเดิมครับ กด Subscribe ด้วย ปุ่มสีแดงๆใต้คลิปผมนี่แหละครับ พอโดดขึ้นเรือเสร็จผมก็คิดแผนอะไรบางอย่าง ที่จะซื้อสุ่มผลกันนะครับ เพราะมันผ่านทางเกาะมารีฟอร์ดอยู่แล้ว มาถึงไม่รีรอครับ กด random เลย random นี่คือผลที่ผมได้ครับ เป็นผลโคตรดีอะครับ ดีแบบจนผมไม่อยากรอเลย ผมรีบกินเลยทันที เอาจริง ดูสิครับ แค่ชื่อผลก็ปาไปแล้วครับ ความเท่ ดู 10,000 กิโลครับ ผลกิโล ใครจะมาสู้กับผมได้ โอ้โห ผมก็อยากหาเรื่องกับชาวบ้านเลยครับ จนผมได้ผลนี้ ผมก็กระโดดอยู่เกาะนี้สักพักหนึ่ง ทำใจ น้ำตาผมเริ่มไหลครับ ซึ้งในผลที่ผมได้ ผมก็ ดูชื่อสิ 10,000 กิโลอ่ะ มันจะหนักมากขนาดไหน แค่ชื่อก็ปาไปแล้วครับ คนอื่นไม่กล้าสู้กับผมแน่นอน บอกเลย ผมก็ขอจบไปที่เกาะมารีฟอร์ดก่อนนะครับ คลิปหน้าก็มาเจอกันใหม่เนาะ อันนี้ก็เป็น part แรกนะครับ ก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe และกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ มันก็เป็นปุ่มที่อยู่ด้านใต้คลิปผมนะ ถ้าใครที่ยังไม่รู้ โอเค ถ้าใครที่ดูถึงตอนนี้ผมก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากๆด้วยนะครับ บ๊ายบาย